ไม่มีบ่มีอะไรคนวันเราใจสามีเรื่อยมามาถึงวันนี้แล้วขอมีเกหน่อยฟังแต่คนพอไปบ้านเถิดนะมาเต้นนา ให้มาเทหาชีวิตชีวากระชุ่มกระชวยใครเหงาใครทุกข์ลุกขึ้นมา ผู้นำข้ามมวยขอให้รวยรวยมาเต้นอนามีแต่ขอละสวยๆรำรวยรำมารวยกันเอาทุกคน ผู้สาวผัวเพอขอเสียงหน่อยเร็ว ผู้สาวผัวเพอขอเสียงหน่อยเร็วบ่ได้แพ้เพทำเร็วอย่างได้แพ้เต้นอนาให้มาลาสุขใจต้องขออภัยเด้อข้าเมื่อยนะยาอย่าให้อย่าด่าละนี่ละทางโลกไฟก็มีสุขใจสักวันเถิดนะจะรักโลกตลอดเส้นทางเพียงแต่หัวมาผ่อนคลายผ่อนคลายเหตุงานหลายๆแล้วเมื่อยตายนี่ มันมีทางแก้คงเออศกสันละยกก่อนจากแต่กะจากคอยออกอาการสู่มาผัวเพื่อนำกัน มาเด้อมา ใครไม่มีผัวขอเสียงหน่อยเร็ว ผู้สาวผัวเพอขอเสียงหน่อยเร็วบ่ได้แพ้เพทำเร็ว
โอ้ ไม่ได้มีดีแค่เอวเว้ย
อะไรครับผมอะไรครับ
มือก็ไวด้วย
ทำอะไรอะทำอะไรอะ
เขาควงมือ
ควงอะไรอะ
ควงมือฮะ
ควงมือเหรอ
คุณไม่ใช่ผู้ชายคุณไม่เข้าใจหรอก
ทำไมควงไปข้างล่ะ
อ้าว เผื่อมันเบี้ยวไง
<laughs> หยุดเลยฟุกไม่เล่นด้วย ยัง นี่ไม่ใช่ผิด
เอ้ย
ผู้สาวบัวเพอขอเสียหน่อยเร็วบ่ได้แบกทำเร็วอย่างไรแพ้ ต้องขออภัยเด้อกับเมียยาอย่าให้ อย่าทำนินทา พอไม่สนใจเจ้า ไป สู้
ไอ้หนุ่มปืนกล
สู้เพื่อแม่
JR บ้าพลัง
วันนี้ยอมแพ้
มิ้น อะไร
เดี๋ยวก็โดนอีกคนนึง
อะไร
ใส่กระสุนไหมพี่นนท์
ใส่กระสุน
กองตีไม่ทันเอวพี่นนท์เลย
เมื่อกี้กองตีช้าเกินไปนะสิใช่ไหม
แบบนี้
ฮะ
เหรอเต้นให้ดู
โอเคได้
ฮะอะไรนะเต้นอะไรนะ
ตีช้าๆแบบเนิบๆแบบสวยๆเพราะว่าถ้าพูดเรื่องขายสวยเนี่ยต้องให้แดนเซอร์หญิง ต้องให้แดนเซอร์หญิง
ใครบอก
เอา หน้าเวทีเห็นไหมหลักฐานคุณดูเครื่องสำอางหลายหมื่นอยู่บนใบหน้ายังไม่สวยอีกเหรอ
มึงถามหน้าเวทีสิ
สวยไหมคะ เห็นไหม เครื่องสำอางหลักหมื่นอยู่บนหน้า
กูขอร้องละชุดเนี้ยไม่ต้องใส่ได้ไหมเหมือนแม่ลูกอ่อนเลยที่ เลยไม่มีเข็มขัดมีเข็มขัดอยู่คนเดียว
เนี่ยไม่เข้าใจวง girl group หรอ ที่มันต้องแต่งตัวคนละแบบสไตล์นึงเคยดูนักร้องเกาหลีปะ
โอ้ย